ชนะไหมอังกฤษ
ก็ยังเชื่อมั่นฮะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกดดันกับทีมที่เป็นรองทีมเป็นรองประสบการณ์ตรงนี้สำคัญว่าผู้เล่นในเรื่องของประสบการณ์ในการเล่น
อืม ครับ อืม
เชื่อว่าผู้เล่นอังกฤษเองเอาตัวรอดสถานการณ์อย่างนี้ได้ดี
เก้าสิบนาทีจบใช่ไหม
จุดอ่อนก็คือมันค่อนข้างจะรับต่ำรับในแดนลึกรับลึกแล้วก็รับปัญหาคือทิ้งตัวเร็ว
อืม ครับ
นี่แหละพอมาปรับหลังห้ามันก็บ่งบอกว่าเฮ้ยถ้าเล่นให้ชัดเจนว่าเล่นกับเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์มีเทคนิคความเร็วทั้งนั้นเลยแนวลึกเขาจะใช้ตรงนี้ในการรับมือยังไง
อืม อืม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับยังอยู่กับโค้ชจุดอนุรักษ์ศิเกิดแล้วก็ผมพจตีนะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่น่าจะเข้าสู่ช่วงแบบ
อืม
สี่ร้อย เมตรสุดท้ายละ
ครับ
เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆเพราะตอนเนี้ยรอบ
อืม
แปด ทีมเหลืออีก สอง คู่
ครับ
นั่นก็คืออังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เนเธอร์แลนด์กับตุรกีซึ่งวันนี้
อืม
ผมพูดตรงๆนะ
อือฮึ
เบื่อละที่จะพูดอังกฤษ
ครับพูดไปเยอะแล้ว
ขอพูดไปเยอะละด่าไปเยอะละ
ครับ
ไม่ได้พูดนะด่าอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวแตะนิดนึงเดี๋ยวเราฟันธงกันนิดหน่อย
อ่า ได้ครับ
ให้โค้ชจุนพูดนิดนึงแต่ว่า point หลักของเราในวันนี้ครับจะขอพูดถึงหนึ่งทีมม้ามืดเขาบอกว่าทีมม้ามืดตัวจริงคำว่าทีมชาติไหนที่จะใช้คำว่าม้ามืดได้เนี่ยอาจจะต้องเป็นชาติที่แบบชาติเล็กๆ
อืม
ที่สามารถล้มยักษ์
ครับ
ผ่านเข้าสู่รอบลึกๆหรืออาจจะทะลุถึงรอบรองชนะเลิศได้
ครับ อืม
อาจจะอันนั้นอาจจะเป็นชาติที่ถูกมองว่าเป็นม้ามืด
ครับ
แต่ยูโรครั้งเนี้ยถามโค้ชจุนก่อนในมุมของโค้ชจุนมีคำว่าม้ามืดสำหรับชาติเล็กๆบ้างไหม
ก็จริงๆมองเบลเยียมอะนะเพราะว่าไม่เคยได้แชมป์แต่ว่าพอมองอันดับ
อืม ครับ
ranking แล้วอันดับสามเนี้ยมันก็เลยบ่งบอกว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเป็นม้ามืดแล้ว
อืม อ่ามันก็ต้องเป็นหนึ่งในตัวเต็งอ่ะอ่า
คุณภาพใช่แต่พอไปดูว่าเอ้ยทีมที่เข้ารอบมาในรอบเนี้ย
ครับ
ทีมที่ ranking ต่ำที่สุดใช่มันก็สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือตุรกีเนี่ยอันดับ
ตั้งแต่รอบสิบหกอืม
ranking ต่ำที่สุด
อ่าตามที่สุดเพราะฉะนั้นและฟอร์ม
อืม
นัดแรกนัดเปิดสนามชนะจอร์เจียได้
ครับ
ค่อนข้างสวยงามแต่ก็อ่ะก็เจอจอร์เจีย
ใช่ อืม
ตุรกีก็ถือว่ามีประสบการณ์โชคโชนกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆทั้งยูโรทั้งบอลโลกเพราะฉะนั้น
ครับ บอลโลกใช่
การชนะจอร์เจียไม่ใช่เรื่องแปลก
ถูกครับ
แต่เจอโปรตุเกสแพ้แล้วก็แพ้แบบสู้ไม่ได้ด้วย
อ่ะ มันมีความผิดพลาดอยู่
อืม
ในเกม
นัดสุดท้ายครับอ่ะอันนี้ดีหน่อย
ใช่
สูสีกับเช็คชื่อชั้น
อ่า ครับ
สูสีกันเกรดเดียวกัน
อืม
สยบได้และเข้ามาเป็นที่สองก็ดูสง่างาม
ครับ ใช่ฮะ
สุดท้ายมาเจอกับออสเตรียในรอบ สิบหก ทีม
อืม
ก็สามารถล้มออสเตรียที่ตอนแรกเขาบอกว่าออสเตรียนี่แหละคือม้ามืดในยูโรครั้งนี้
ใช่วิธีการเล่นน่าสนใจมันยกระดับต้องยอมรับว่าออสเตรียออสเตรียเองเป็นทีมที่ยกระดับการเล่น
อืม ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าม้ามืดตุรกีเลยดึงกลับมา ฉันนี่แหละ
อืม
ขอเป็นม้ามืดตัวจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงทีมชาติตุรกีกัน
ได้ครับ
ในเกมที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ด้วยแต่ก่อนไปพูดถึงตุรกีอย่างที่บอกไว้อังกฤษสักหน่อย
ครับผม อืม
ในรอบ แปด ทีมเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ครับ
รูปเกมใน เก้าสิบ นาทีโค้ชจุนมองอังกฤษจะเล่นแบบไหน แต่ว่ามีข่าวหลุดออกมาจากแคมป์
อืม
คือต้องบอกว่าเขาแข่งกันวันนี้ใช่ไหมคืนนี้วันเสาร์
ครับ อือฮึ
ข่าวเนี่ยหลุดมาตั้งแต่ประมาณวันพุธ
ครับ
มีคนไปสอดแนมเห็นว่าเซาเกตจะเล่นหลังสามและจะเอาบูคาโยซาก้ามาเล่นเป็นวิงแบ็กซ้าย
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่าแผนหลังสาม
อืม
เกิดขึ้นจริงซาก้ามาเล่นวิงแบ็กซ้ายจริงเนี่ยโค้ชจุนมองว่าอังกฤษสมควรเล่นระบบนี้ไหม
ครับ คือถ้าเปิดหัวมาในระบบหลังสามเนี่ยมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าเขามีปัญหาคือแบ็กซ้ายที่เจ็บนะว่ามันก็เลยต้องยอมรับว่าหลังสามคนความลงตัวคือใคร
ครับ อืม
นะสโตนเองเครฮีที่มีอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบน
อ่ะเกฮีติดโทษแบนสโตนเนี่ยเขาบอกว่าตอนซ้อมพันเข่า
นะครับ ครับก็คือ อ่าฮะ อืม
ไม่แน่ใจไหวหรือเปล่า
โอ้โหซึ่งตัวนี้เป็น key man สำคัญในเรื่องของการ leadership ในเรื่องของเซนเตอร์
ครับ เหมือนเป็นหัวหน้าเกมรับอืม
ใช่มันก็เหลือวอลเกอร์ที่เป็น defensive ธรรมชาติก็ต้องบีบเข้ามาข้างใน
อ่ะฮะ ครับ
อ่าโอเคมันก็ไม่ไม่ผิดแปลกเพราะเคยอยู่ซิตี้ก็เล่นตรงนี้
อือฮึ
อ่าการจับคู่ตรงนี้สำคัญ
ครับ
เพราะอย่าลืมว่าปัญหาลูกที่เสียประตูให้กับล่าสุดกับสโลวาเกียเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเซนเตอร์ทางซ้ายอ่า
ครับ อ่าเกฮีนั่นแหละ
ใช่ครับ
ขึ้นเทคพลาด
ใช่แล้วกำลังรับมือกับทีมที่มีเกมรุกที่แข็งแกร่ง
อืม
ต้องยอมรับว่าสวิตเองเป็นทีมที่แนวรุกโอ้โหถึกแข็งแรงลูกกลางอากาศแน่น
ครับ อืม
จุดนี้แหละคืออันตรายแต่ถ้าเกิดเล่นในระบบสามเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าวิงแบ็กหรือว่ามิดฟิลด์ที่เป็น
ครับ
defensive ด้วยเล่นรุกด้วยมันต้องรับบทบาทเยอะตรงนี้สำคัญมาก
อ่า อารมณ์อารมณ์เหมือนเป็น box to box ทั้งคู่ละถูกไหมเกมรับก็ต้องมาช่วยกันเกมรุกก็ต้องสอดกันขึ้นไปให้มันดีนัดแนะกันนิดนึง
ใช่ อ่านึก อ่า อ่า ต้องนึกถึงเอ่อเรเวอร์แล้วกันนะเรเวอร์คูเซนที่โอเคตรงเนี้ยกิมันโดทำหน้าที่ทั้งซาก้าก็คงเป็นบทบาทของกิมันโด
ครับ อืม ครับ
อ่าทางขวาโอเคถ้าเกิดว่าจะใช้เทนก็ต้องเล่นรุกและรับในความเข้าใจ
อืม
มันเล่นหลังสามกับหลังสี่มันแตกต่างคือความเข้าใจตรงนี้สำคัญมากจะรับตอนไหนจะรุกตอนไหนเพราะพื้นที่มันไกลมาก
อืม อืม ครับเพราะฉะนั้นอังกฤษน่าจะเปิดเกมบุกใส่สวิตเลยไหมเพราะว่าเซาเกตก็พูดเหมือนกันว่าแบบนัดเนี้ยต้องบุกแล้วจะมานั่งรับให้แฟนด่าเนี่ยไม่ได้แล้วไม่รอแล้ว
อ่าฮะ อืม แหมการเข้ารอบมาอย่าง เรียกว่าลากเลือดอะนะการผ่านเข้ามาตรงนี้แตกต่างสวิตที่เล่นด้วยโอ้โหถล่มอิตาลี
อ่า
สองศูนย์ ในเรื่องของสู้ไม่ได้หมดทางสู้
ครับ อืม
ถ้าสวิตเล่นในเกมที่ตัวเองถนัดคือครองบอลแล้วค่อยๆเล่นนวดไปเรื่อยอังกฤษต้องแยกบอลกลับมาให้เร็วต้องเอาชนะในเรื่องของการครอบครองบอลมาแล้วก็ดูในแดนสุดท้ายว่าถ้าปิดเกมรุกของสวิตได้เชื่อว่าอังกฤษเองก็จะดีขึ้นเรื่อย
ครับ อืม ครับ อืมชนะไหมอังกฤษ
ๆก็ยังเชื่อมั่นฮะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกดดันกับทีมที่เป็นรองทีมเป็นรองประสบการณ์ตรงนี้สำคัญว่าผู้เล่นในเรื่องของประสบการณ์ในการเล่น
อืม ครับ อืม
เชื่อว่าผู้เล่นอังกฤษเองเอาตัวรอดสถานการณ์อย่างนี้ได้ดี
เก้าสิบนาทีจบ
จบฮะจบที่เก้าสิบนาทีแล้วก็เชื่อว่าอังกฤษมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบด้วยฟอร์มการเล่นที่ปรับมาเป็นในระบบหลังสาม
หลังสาม จะดีขึ้นเพราะว่าโค้ชจุ่นก็พยายามพูด
ดีขึ้น อ่า
หลายรายการละทั้ง Sport Talk ของเรา
ใช่ อืม
ทั้งใช้ปากเตะบอล
ครับ
เนาะโค้ชจุนพยายามบอกเซาเกตฟังอย่าดื้อหลังสาม
อ่าแล้ว เซาเกตคงไปเปิด YouTube เราดูนะครับอ่า
อ่าใช่ PPTV Sport นะเพราะฉะนั้นเซาเกตดูแล้วทุกคนต้องดูแล้วก็กด
ใช่ครับ ดูด้วย
Subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคโค้ชจุนมองว่าอังกฤษจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นทีมแรกของสายล่าง
อืม
นะเพราะว่าจะเตะกันทั้งคู่คืนนี้สองคู่ในสายล่างนะครับอ่ะมาเราเข้ามาพูดถึงประเด็นหลักของเราดีกว่ากับทีมชาติตุรกีครับ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยโค้ชจุนดูฟอร์มของทีมชาติตุรกีชุดนี้ในมือของวิเชนโซมอนเตล่ากุนซือชาวอิตาเลียนแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อือฮึ คือชื่นชมมอนเตล่าเองในเรื่องของการเลือกผู้เล่นที่มีคู่มือใช้งาน
ครับ
นะครับในการที่เซตทีมที่ถามว่ามันก็ไม่ได้แข็งแกร่งทั้งทั่วแผ่น
อืม
แต่สิ่งที่มันตามมาคือเขาเกมไหนที่เป็นรองเขาควรจะทำอะไรเกมที่เป็นต่อเขาควรทำไง
ครับ
สิ่งที่เห็นในคือรอบแรกเขาใช้ line four หมดเลย
อืม
แล้วพอมาเข้ารอบ สิบหก ทีมปรับมายืนหลัง สาม โอเคการหายของเซนเตอร์เขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นไอ้เจ้าดาวรันไอ้คารันนะที่ยิงสามลูกอ่ะไอ้สองลูกอ่ะ
อ่ะ ครับ ใครนะครับ
ที่หมายเลขสามครับที่
อ๋อเดมิรัลอ่า
อ่าเดมิเราเองที่ยิงสองลูกแล้วภาพที่เห็นว่าเขาเลือกใครเข้ามาแล้วมันตอบโจทย์ในเรื่องของความเข้าใจผู้เล่น
ยิงสองลูกครับ อือฮึ
นะครับแม้กระทั่งคือแลเองที่เราเห็นว่าคือ playmaker เอาไปเล่นเป็น false nine เล่นหน้าเป้าซะ
อืมอืม
นะการปรับมาในระบบ
อืม
สาม สี่ สาม
ครับ
นะครับสิ่งเนี้ยที่เห็นว่าตุรกีเองอยู่ใน ranking ที่ สี่สิบ รอบแรกเสียประตูรวมมาถึงรอบ สิบหก ทีมเนี่ยยิงไปเจ็ดเสียหก
อืม
มันก็เท่ากับว่าเกมรุกก็มีราคาถ้าไม่ไปนับเกมที่พลาดให้กับโปรตุเกสสามลูก
อ่าอันนั้นเสียเยอะแล้วยิงไม่ได้ด้วยแต่นอกนั้นเนี่ยถ้าเกรดทีมระดับเดียวกันเขาสู้ได้ทุกทีม
ใช่ครับ ใช่ครับ อือฮึ ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วจุดแข็งของตุรกีชุดนี้โค้ชจุนมองว่ามอนเตล่าเซตให้จุดแข็งของตุรกีคือตรงไหนฮะ
คือเกมตรงกลางความ balance คืออยู่ที่ใช่กัปตันทีมเออแล้วก็เจ้าหนูเกอร์แลใช่
มิดฟิลด์ ฮาคานชาฮาโนกรูอืม
แล้วเราเห็นว่าเกมแรกที่เปิดหัวมาชนะจอร์เจียเนี่ยมีลูกยิงไกลที่มหัศจรรย์
ครับ
นะทั้งสองลูกเลยที่ได้ประตูแล้วก็เกม
อ่า
transition ฟุตบอล
ครับ
ตุรกีเล่นเกมโต้กลับได้เร็ว
อืม
นึกถึงภาพวันที่เล่นกับจอร์เจียว่าโอ้โหเกมโต้ก็มาทั้งทั้งสองทีม
ครับ
นะครับแล้วก็ตุรกีเองเป็นเกมที่มีวินัยเกมไม่เป็นรองพวกสวิตเลยไม่เป็นรองพวกเอ่อที่เราเห็นว่าเอ้ยอย่างไอ้สโลวาเกียเองพวกเนี้ยจะเป็นทีมที่มีวินัยเกม
อืม อ่า ครับ
ตุรกีเองเป็นทีมที่ต่อกรกับทีมใหญ่ด้วยวิธีการชัดเจนว่าเล่นรับแน่น
อืม อืม
และลูก set play ลูก corner คือทีเด็ด
อืมอ่ะพูดถึงจุดแข็งมาแล้วแล้วจุดอ่อนล่ะมีไหมเกมรับเหรอเกมรับของเขาคือจุดอ่อนเลยใช่ไหม
อืม จุดอ่อนก็คือมันค่อนข้างจะรับต่ำรับในแดนลึกรับลึกแล้วก็รับปัญหาคือทิ้งตัวเร็ว
อืม ครับ
นี่แหละพอมาปรับหลังห้ามันก็บ่งบอกว่าเฮ้ยถ้าเล่นให้ชัดเจนว่าเล่นกับเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์มีเทคนิคความเร็วทั้งนั้นเลยแนวลึก
ครับ
ถ้าเขาไม่มีพื้นที่ให้เนเธอร์แลนด์เล่นก็ไปดูต่อว่าความไหลลื่นของตรงกลางเนเธอร์แลนด์เขาจะใช้ตรงนี้ในการรับมือยังไง
อืม อืมอ่ะพูดถึง ดาวเด่นของทีมชาติตุรกีนิดนึงคงหนีไม่พ้นหมายเลขแปด
ใช่ครับ เจ้าหนูเกลือแร่
มิดฟิลด์จริงๆก็เป็นตำแหน่ง playmaker
อืม
เล่นปีกได้และตอนนี้มอลเตล่าจับไปเล่นเป็นหน้าเป้าหรือเป็นระแบบกึ่งกึ่ง
อืม ครับ
false nine เล็กๆ
ครับ อือฮึ
อ่ะพูดถึงอาดากูแลนิดนึงฮะโค้ชจุนชอบเด็กคนนี้มากน้อยแค่ไหน
คือด้วยไหวพริบการออกบอล ความฉลาดในเรื่องของการเล่น ในเรื่องของจังหวะไหนเสียเปรียบ เขาจะเป็นตัวเคาะดึงจังหวะให้ แล้วก็เป็นการที่มีไหวพริบในการคลายบอลแต่ละครั้ง
ครับ อืม
แล้วก็มี finishing ยิงไกล เรื่องพวกนี้มันมีองค์ประกอบของความเป็นศูนย์หน้า
อืม
แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติของเขา
อือฮึ
ก็มองว่าจุดนี้สำคัญที่ทำให้balance เกมกับกัปตันทีมที่เชื่อมั่นในเจ้าหนูคนนี้ให้เป็นตัวเตะ set play ด้วย
ครับ
อะไรหลายอย่างทำหน้าที่ครบเครื่อง
อืม
มันยิ่งยกระดับทีมว่าเออเฮ้ยมี playmaker ชัดเจน
แล้วดูเขาเล่นเนี่ยเหมือนเขาไปอยู่มาดริดเขาไปอยู่ลายล้อมด้วยซุปเปอร์สตาร์
อืม ครับ
แต่พอมาอยู่ทีมชาติตุรกีเขาดูแบบไม่ได้ดูเป็นเด็กน้อยอ่ะ
อืม ใช่
เขาดูแบบสามารถมองตาพี่ได้อ่ะแต่ไม่ได้ถึงกับโวยวายแต่เขาแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นผู้นำในแนวรุกได้
อืมให้ ครับ อืม
เด็กคนนี้อันเชลติชอบมากพูดถึงว่าอนาคตนี่ไปได้ไกลเลยไหม
คือตอนเนี้ยพอมันมายูโรแล้วพาทีมมาถึงตรงนี้ด้วย มันก็บ่งบอกให้เห็นว่าเฮ้ยมันมันมีองค์ประกอบพร้อมนะครับ แล้วสิ่งที่เราอยากเห็นมากกว่านี้คือเทคนิคการกินตัวเลี้ยงไปกับบอล
อืม
แล้วก็ finishing ที่แบบว่าทะลุทะลวงอะไรเงี้ยอ่านึกถึงในเรื่องของไอ้เจ้าไอ้หลุยส์ของ
ครับ อาฟาเบนลุยส์ของสเปน
ฟาเบียนหลุยส์ของอ่าอ่ามันจะมีเทคนิคอย่างนั้นเพิ่มเข้ามา
ครับ
ถ้าเขามาด้วยความดุดันก้าวร้าวขึ้น มันจะองค์ประกอบครบกว่านี้ แต่ณเวลานี้เขาค่อยๆโตด้วยคุณภาพที่ว่าสร้างให้ทีมอะมีรูปแบบการเดินชัดเจน
อืม คือรอชั่วโมงบิน
ใช่เก่งขึ้นเรื่อย
รอชั่วโมงบินให้ให้แข็งแกร่งกว่านี้
ๆอา
และสภาพร่างกายอาจจะต้องไปปรับไป train เพิ่มอีกหน่อยไหม
โอ้โฮเขาใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่ออกข้าง มันยังไม่หนาพอใช่ครับด้วย
สูงอย่างเดียว สูงอย่างเดียวนักเตะอาถามนอกเรื่องนิดนึงอย่างนักเตะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างตำแหน่งปีกอ่ะ
อือฮึ
อาจจะไม่สามารถไปเพิ่มกล้ามเนื้อได้มากมันจะไปลด
อืม
speed ของเขาอันนี้จริงไหมฮะ
ถูก ก็มันพอ body มันมันเป็น muscle ที่แข็งแกร่ง
อืม
นะ แล้วมันก็น้ำหนัก weight มันก็เยอะขึ้น สิ่งที่มันตามมาคือมันก็จะดึงให้สภาพร่างกายในเรื่อง speed มันลดลง แต่ในมุมกลับกันมันก็ได้อย่างเสียอย่างแต่มันก็ต้องแลกในเรื่องของการปะทะ
ครับ อืมอืม
มันก็ใช้จังหวะความเร็วเข้าห้ามหัน
อ่า
อา
คือพูดง่ายๆเหมือนแบบต้องฉีกหนีเอาอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคนก็จะไล่เตะนะ <laughs> ให้ความเร็ว
ใช่มันก็โอกาสบาดเจ็บ แต่พวกนี้จะมีเหลี่ยมรู้อยู่แล้วว่าธรรมชาติจะโดนลงโทษด้วยการเข้าป้องกันการปะทะอะไรเงี้ยเขาจะหลีกเลี่ยงให้เก่ง
อืมอืม อืม ครับอ่ะโอเคเรามาพูดถึงรอบแปดทีมกันดีกว่า
อือฮึ
ให้โค้ชจุ่นพูดถึงเนเธอร์แลนด์หน่อย
ครับ
เนเธอร์แลนด์เนี่ยเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ตั้งแต่เกมแรกเกมที่สองเจอฝรั่งเศสนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะเพราะต่างคนต่างแบบเต้น footwork อ่ะ
อือฮึ ระวังตัว อา ระวังตัว
ไม่ยอมออกหมัด
ใช่ครับ
เออเปลี่ยนแผนก็เปลี่ยนไปพร้อมกันสู้ก็สู้ไปด้วยกันเหมือนทีมเดียวกัน
อา แม่แต่ แต่ถ้าแบบนั้นไม่โดนยึดในเรื่องของลูกอา
อ๋อ ชาฟี่ซิมอนส์
ก็จะเป็นผู้ชนะทันทีนะครับ
อ่าอ่า จนกระทั่งมาสู่รอบ สิบหก ทีม
ครับ
ที่ดูเกมรุกของเนเธอร์แลนด์ไหลลื่นมากขึ้น
อืม
อันนี้ต้องถามก่อนว่าเขาปรับวิธีการเข้าทำให้ดีขึ้นหรือโรมาเนียเกมรับวันนั้นใช้ไม่ได้เอง
คือ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนกับคูมันเองคือเริ่มเชื่อใจผู้เล่นที่มองว่าตัวเองมองว่าไม่ให้ความสำคัญ
อืม
นะการใช้มาแลนเองเป็นตัวเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนจังหวะได้
ครับ อืม
สิ่งที่มันตามมาคือข้างบนอ่ะมันมีตัวเลือกโอเคถ้าหน้าเป้าเราก็จะเห็นว่าเวคฮอสเองก็ลงมาเปลี่ยนจังหวะได้
อืม ครับ
ลูกกลางอากาศก็ได้มันมีอาวุธโจมตีหลากหลายขึ้นแต่เกมที่ยกระดับคือถึงแม้เขาจะขาดหัวใจเกมตรงกลางไปผู้เล่นที่เข้ามาใน
อืม
squad ทีมณเวลานี้มันมันเริ่มยกระดับเกมแล้วเข้าใจในการเล่นกับทีมมากขึ้นผมชอบนะเขาเคนน่ะไอหมายเลขยี่สิบสี่
ครับ อ่า ครับ
ผมมองว่าเขาเป็นคนที่ออกบอลเหมือนเดอะบอยตอนเด็ก
อ
เหมือนเดอะบอยที่ออกบอลจังหวะเดียวเข้าใจว่าสถานการณ์ทีมต้องการอะไรแล้วก็ตรงกลางไอ้เจ้าไรเดอร์ไหมถ้าเกิดอ่ะ
ืมอืมอืมอืม ครับ อ่าไรเดอร์ส
ถ้าสองคนเนี้ยจะลงตัว
ไทจานี่ไรเดอร์ส
ใช่จะเป็นตัวหนึ่งที่ดูถ้าถามว่าเก่งขนาดไหนไม่ได้เก่งจ๋าแต่เป็นทีมที่เล่นด้วย
อืม
balance ตรงกลาง
อ่า คือกลายเป็นว่าไรเดอร์กับทางด้านของชาวเทน
อือฮึ อือฮึ
กลายเป็นกลมกล่อม
ใช่
ผัดกันลุกผัดกันรับได้อย่างดี
ใช่ อืม
ถูกไหมครับ
มันดู balance มันมันลงตัวทั้งรุกและรับแล้วก็สลับกันขึ้นสลับกันลงมันไม่มีความห่างกัน
อืมอืม อืม
สองคนนี้คือใครก็ได้หมุนใครก็ลง
อืม กลายเป็นว่ากาเฟนแบกยังไม่ได้เล่นเลยนะ
ใช่ดูดิ
ในยูโรครั้งนี้นะ
เสียดายนึกถึงโอ้โหทีมชาติลิเวอร์พูลไม่ติดในสิบเอ็ดตัวแรกเลย
<laughs> สู้ทีมชาติแมนยูเขาไม่ได้นะต้องยอมรับนะโกเมสก็ไม่ลงอังกฤษก็ไม่ยอมส่งลง
อ่าใช่ครับลงทุกนัด แหมเจ้าหนูไมนูมีราคาเลย
เออ อ่ะโอเค แล้วอย่างนี้ครับ ตุรกีโค้ชจุนมองว่าเมื่อเจอเนเธอร์แลนด์แล้ว
อือฮึ
ยังจะยึดหลังสามเหมือนเกมกับออสเตรีย
อืม
หรือจะกลับไปเล่นแผง back four เหมือนในรอบแบ่งกลุ่มทั้งสามนัดดี
อืม แม่ก็เสียดายตุรกีที่ไอ้นักเตะที่ทำสองประตูติดทดแบน
อ่าเดมิเรา
อ่ามันก็เลยส่งผลว่าเขาเองก็ต้องปรับมายืนหลังสี่เพราะว่าได้ตัวหลักกลับมาแล้วก็ได้กัปตันทีมกลับมา
อืม ครับ อ่า
อ่ามันก็เลยต้องลดในเรื่องของเกมตรงกลางหายไปหนึ่งคนก็อาจจะปรับมายืนสี่สองได้
ครับ
นะครับแล้วก็เอาเจ้าหนูกุยแลออกข้างไป
อืม
นะครับกัปตันทีมก็มายืนปักหลักคู่ใน
อืม
นะภาพรวมที่ผมบอกว่าโอเคในเมื่อมันเจอสถานการณ์ที่ไม่เลือกสามารถบังคับได้
ครับ
ก็มองว่าตุรกีเองคงมองในเกมที่ตัวเองถนัดก็คงปรับมายืนหลังสี่
อืม
แล้วก็ค่อยๆไหลตัวผู้เล่นที่มองว่าจะทดแทนยังไงในสถานการณ์ถ้าเล่นรับเต็มตัว
ครับ เพราะว่าอย่างที่โค้ชจุนบอกคือทางด้านของซาเมตอาคายดิน
อือฮึ
คือกองหลังตัวสำคัญหมายเลขสี่ที่ส่งคืนพลาดนั่นแหละ
ครับ ครับ
ในวันนั้น แต่จริงๆเขาก็ฟอร์มของเขาโดยรวมถือว่าดี
ดีอยู่แล้ว ใช่แข็งแกร่ง
อ่า ถือว่าช่วยแนวรับได้ดี เพราะฉะนั้นคืออย่างที่พี่บีแหลมสิงห์บอกไว้ว่าจริงๆเดมิโรเนี่ยคือเซนเตอร์ตัวเลือกอันดับที่สี่เลยนะ
ถูกครับ
แต่วันนั้นน่ะเขาใช้แผนเล่นหลังสามไง
อืม
เพราะฉะนั้นพอขาดเซนเตอร์ตัวหลักอย่างอาคายดินไปมันก็เหลือเซนเตอร์สามคน
ครับ อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้น
อืมเลือก
เดมิโรได้ลง
ใช่
เดมิโรนี่โดนโทษแบนนี่ทุกคนอาจจะแบบงงว่าเขาแค่ทำท่าเหมือนชูสองนิ้วขึ้นมาอย่างนี้คืออะไร
งงอยู่ ดีใจ ครับ
อันนั้นคือสัญลักษณ์ทางการเมืองของตุรกีเขา
ครับ
และทางยูฟ่าก็แบบมันมีผลกระทบต่อเยอรมงเยอรมันด้วย เขาก็เลยรู้สึกว่ามันมันแสดงแสดงอาการออกมาไม่เหมาะสม
ครับ ออกไม่ได้ ถูกครับ
แต่ ในมุมผมก็ไม่รู้นะอันนี้อันนี้พูดแบบเป็นกลาง
อือฮึ ครับ
ในมุมคนตุรกีก็อาจจะรู้สึกแบบเหมือนเป็นการกระตุ้นชัยชนะหรือการปลุกเร้าจิตวิญญาณอะไรสักอย่างขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
อืม ครับ เลือดนักสู้
อ่ะแต่ผมเชื่อว่าเดมิเราเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาจะไปสื่อถึง
ตรงนั้นก็ได้
ผลทางการเมือง
ใช่ครับ
ในลึกๆของเขาอาจจะแบบดีใจเกินเหตุอ่ะใช่ไหมห้าสิบเจ็ดวิอ่ะ
อืม ใช่ครับ
ทำได้
อือฮึ
เป็นประตูที่เร็วที่สุดในรอบน็อกเอาท์
เร็วสุด ครับ
อ่าของยูโรตั้งแต่แข่งมา
ไม่รวม ไม่รวมลูกทุ่มของจอ ไอ้
อ่ะจอไอไอทางด้านของแอลเบเนียใช่ไหมอันนั้นไม่นับอันนั้นคือตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มอันนั้นเร็วสุดตั้งแต่นัดแรกรอบแบ่งกลุ่มจนรอบน็อกเอาท์แต่ถ้านับเฉพาะรอบน็อกเอาท์เดมิเราถือว่ายิงประตูเร็วสุดห้าสิบเจ็ดวินาทีเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ
อ่ะก็พี่บีถังสิงห์บอกโดนโทษแบนไปแล้วสองเกม
ครับ
ตอนแรกเขาบอกจะโดนทั้งทัวร์นาเมนต์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะกลับมาได้เนี่ยตุรกีต้องเข้าชิงนะ
อือฮึ อืม
เออ
โอ้โฮ นัดชิง
อ่าพูดถึงรูปเกมหน่อยแล้วตุรกีกลับมาเล่นแผง
ครับ
back four เนี่ย
อือฮึ
วิธีการเล่นของมาเตล่าจะใช้สไตล์แบบอิตาลีเลยไหมคือเน้นรับไว้ก่อนหรือจริงๆแล้วตุรกีสมควรบุกเพราะเกมรับเนเธอร์แลนด์ก็ดูยังไม่ได้เซตลงตัวเท่าไหร่
ครับ
โค้ชจุนมองว่าตุรกีควรเล่นยังไงอันเนี้ย
คือตุรกีเองที่บอกว่าเขามีวิงแบ็กสองข้างที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ดี ไอ้เจ้าไอ้คาร์ดิโอโอกูใช่ไหม
อืม ครับ
อ่าที่อยู่เฟเบเช่เขาอ่าคือเป็นเทคนิคที่ที่ไปกับบอลได้และสร้างพื้นที่โจมตีได้ดี
อ่าคาริโอกูใช่ไหมครับ
แล้วมีการลูกเปิดที่เข้าทำที่แม่นยำก็คือถ้าเขาปรับมาเล่น
อืม
สี่สอง แล้วก็จะเอากือแลไปเล่นทางขวาได้
อ่า
นะแล้วก็ถอยเจ้ามุนเดอร์มาเล่นเป็นแบ็คฟูลแบ็คธรรมชาติ
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่บอกว่าคือด้วยวัยอะนักเตะเขาอะตุรกีค่าเฉลี่ยนักเตะอายุน้อยมาก
ครับ อืม
นะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนี้
ครับ
และแนวรุกไอ้เจ้าไอ้
ยูดิช
ยินดิสเองอายุสิบเก้า
เคนันยูดิชอ่า
โอ้โหคิดดูมีนักเตะอายุสิบเก้าอยู่ในทีมสองคนน่ะ
อืม
เนี่ยมันก็เลยบ่งบอกให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเกมยืดเยื้อหรือเกมที่ใช้พลังอ่ะตุรกีทำได้ดี
ครับ
ยืนระยะได้แต่ความเขี้ยวของผู้เล่นที่บอกว่าเออโอเคกัปตันทีมก็จะดึงจังหวะให้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นหัวใจที่ถ้ารู้ว่าจะเล่นบอลแนวลึกยังไง
ครับ
จุดเนี้ยผมบอกว่าการยืนระยะตุรกีสามารถเล่นเกมที่เปลี่ยน speed ได้ดีกว่า
อืม
น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นก็คงอาจจะต้องเตรียมตัวนิดนึง
อ่าใช่คุณภาพ
เล่นเกมรับไว้ก่อน
อ่า
ไม่เสียเร็ว
ไม่ถ้าได้ก่อน
ก็ดี
จะก็ดีแล้วมันก็บีบให้เนเธอร์แลนด์เองมีปัญหาทันทีถ้าเกิดเนเธอร์แลนด์เสียประตูสังเกตว่าเกมเนเธอร์แลนด์เสียประตูปุ๊บจะกลับมาสู่เกมยากมาก
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นเกมกับฝรั่งเศสเราถึงเห็นได้ชัดว่า
อืม อ่ะ
เขาก็ไม่อยากเสียประตูฝรั่งเศสก็บอกกูก็ไม่อยากเสียเหมือนกัน
ไม่อยากเสียก่อน ใช่มันจะเป็นทรงนั้นเลยคูมันเองจะเป็นทรงบุคลิกงั้น
อ่า อ่าอ่าอ่ะแล้วอย่างเช่นเกมตุรกีพบกับโปรตุเกสถือว่าเจอทีมใหญ่
ใช่ครับ
เขา drop อาร์ดากูแล
อืม
เป็นไปได้ไหมว่ามอนเตล่าจะตัดสินใจทำแบบนั้นอีก
ไม่กล้า มันเป็นมันเป็นเกมชี้ชะตา
ไม่กล้าแล้วเพราะเห็นแล้ว
เพราะเกมที่สองอะตอนนั้นเขาคงมองว่า เฮ้ย ลองดูหมุนผู้เล่น เพราะว่าในสถานการณ์ต้องเอาผู้เล่นที่มีเทคนิคในเรื่องของเกมรับมาก่อน ก็เลยไขว่าเอากูแลเก็บไว้
ครับ อืม
บทสุดท้ายไม่ได้ใช้
อืม
มันก็เลยเป็นคำถามหนึ่งว่า เออ ทำไมไม่แลกไปเลย จะได้เห็นว่าตัวเองสู้กับทีมใหญ่ได้ขนาดไหนอืม
อืม ดีไม่ดีให้มันรู้กันไป
ใช่ครับ
แล้วนี่มันรอบน็อกเอาท์
อืม
มันจบใน เก้าสิบ นาที จบแล้วจบเลยนะ ถ้าจบแล้วจบเลยอ่ะ
ใช่ไม่มีโอกาสแก้ตัว
เพราะฉะนั้นโค้ชจุนมองว่าเกมนี้ตุรกีกับเนเธอร์แลนด์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน เก้าสิบ นาที และจะจบใน เก้าสิบ ไหม
ก็มองว่าโอกาสที่ห่วงแหละเนเธอร์แลนด์จะไหลลื่นเหมือนเกมรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมาไหม ว่าความรุกในคูมันเองที่เปลี่ยนมาแล่นลงมาแล้วตอบโจทย์ ในเกมรับไม่เสียประตูในภาพก่อนว่าเออเขาสู้ด้วยวิธีการที่ชัดเจนได้ บทสุดท้ายนะความสุ่มเสี่ยงมันเกิดขึ้นแน่
ครับ
เพราะว่าตุรกีเองมีลูก
อืม
set play ที่ทรงพลัง
อืม
ก็ห่วงเรื่องนี้ แล้วก็เราเห็นว่าเนเธอร์แลนด์เองผิดพลาดถึงเรื่อง set play เยอะ
ครับ
อ่าเกมที่แพ้เกมแรกไอ้ที่ชนะเกมแรกก็เสียจากลูก set play มาก่อน
ครับ
อ่ะมองฮะคู่นี้โอกาสในเสมอในเกม เก้าสิบ เกิดขึ้น แล้วก็มีโอกาสยืดเยื้อ
ครับ อืม
แต่เชื่อว่าในดีกาคงไม่ถึง
อ่าไม่ถึงการโดนจุดโทษ
อาจจะอ่า
ไม่ถึงการโดนจุดโทษ
ใช่ใช่ก็อาจจะต่อเวลาแล้วก็การขยับของผู้เล่นของคูมันมีผลเป็นผู้ชนะ
อ่า สุดท้ายแล้วตุรกีจะไม่ได้เป็นม้ามืดตัวจริง
ก็มองฮะว่าถึงเวลาที่ที่บอกว่ามันมันดีที่สุดคือมาถึงตรงนี้แล้ว
อ่า อ่ะ โอเค โค้ชจุนก็มองว่าเนเธอร์แลนด์จะเข้าไปเจออังกฤษ
ครับ ใช่ครับ
ในรอบรองชนะเลิศของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่
อืมแมตช์ในก่อน
แต่ว่าตุรกีชุดนี้ถ้ามอนเตล่าได้คุมต่อ ควรคุมต่อไหมถ้าสมมติจบจบรอบแปดกับกลุ่มดาวรุ่งที่เขากำลังปลุกปั้นขึ้นมาอยู่ควรให้โอกาสมอนเตล่าต่อไหม
สไตล์มอนเตล่าเป็นสไตล์เกมรุกเป็นไอเดียผู้เล่นก็เชื่อว่าเนี่ยแล้วขุมกำลังยังยังเติร์กอยู่อีกสี่ปีชุดนี้ก็ยังได้ต่ออีกอีกแปดปีก็ยังยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบแปดเองโอ้โหน่าสนใจใช่ครับ
อ่า สบาย อ่าเพราะฉะนั้นมอนเตล่าควรควรให้โอกาสต่อสมาคมตุรกีควรให้โอกาสต่อ
สานต่อฮะ ถูกครับ
แล้วก็ฟุตบอลโลกอีกสองปีข้างหน้า
โอ้ชุดนี้
เดี๋ยวค่อยมาวัดกัน
ใช่ครับ
เขาน่าจะโตขึ้น
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าอันเชลอตติ
อืม
จะใช้อาดากูแลมากขึ้นด้วยกับฤดูกาลใหม่สำหรับเรอัลมาดริดเพราะว่า
ครับ
อันเช่เนี่ยออกมาชื่นชมกูแลมากๆเลยครับ
อืม
ขนาดตอนที่เขาอาฉลองแชมป์บนรถบัสเปิดประทุน
ครับ
ตอนได้ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
อันเชลอตติถึงกับไปแย่งไมค์คนที่ถือไมค์อยู่ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นนักบอลหรือว่ามีพิธีกรอะไรอยู่บนนั้นนะ
อือฮึ
ไปแย่งไมค์แล้วบอกให้กูแลออกมาอยู่หน้ารถอ่ะแล้วเขาก็สวมกอดแล้วเขาก็บอกให้ทุกคนรู้จักเขาว่าเด็กคนเนี้ยจะเป็นอนาคตเป็นนักเตะคนสำคัญของเรอัลมาดริดคือโหอันเชลอตติชอบมากๆเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
กูแลอยู่ในมืออันเชลอตติ
อืม
มอนเตล่าบอกสบายผมละ
สบายแล้วโอกาสไปได้ยาวๆ
<laughs> ขอบคุณครับป๋าโอเคและนี่ก็คือ
ครับ
PPTV Sport Talk ใน อี พี นี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว สัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่ละ โอ้เราจะ preview รอบชิงชนะเลิศทัน
นัดชิงชนะเลิศ ครับ
อ่ะโอเคถือว่าโชคดีของเราไปสำหรับ
โอ้โหจังหวะพอดีครับ
อ่า PPTV Sport Talk เดี๋ยวเราจะมา
ครับ
preview รอบชิงชนะเลิศกันนะครับส่วนจะเป็นชาติไหน
อืม
เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมกันกับทางช่อง
ติดตามกัน
PPTV HD สามสิบหก
ครับ
เราถ่ายทอดสดทุกนัดเลยนะในรอบแปดรอบรองแล้วก็รอบชิง
ครับ รอบชิง
รวมถึงใช้ปากเตะบอล
ครับ
ติดตามไว้ด้วยนะครับเราจะมีเข้ารายการตอนทุ่มหนึ่งกับสี่ทุ่ม
ครับ
แล้วก็จะมีช่วง React รอบรองเนี่ยเดี๋ยวรอดูเนเธอร์แลนด์กับอังกฤษก่อน
อ่าคู่ชิง
เดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจกันอีกทีว่าจะเป็นสายบนหรือสายล่างดีนะครับผมอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปแล้วเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดแชร์กด
ครับผม อ่า ครับ
Subscribe กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ไปแล้วพบกันใหม่
ครับ
อี พี หน้ากับการ preview รอบชิงชนะเลิศกับผมโคจิและก็โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดครับไปแล้วครับสวัสดีครับ